สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับดีใจด้วยวันนี้เงินเข้าทุกมาตรการรับพร้อมกัน 47 ล้านคน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ระลอกสามระลอกสี่นะครับเรียกว่าทุกมาตรการเลยก็ว่าได้จะทำการโอนพร้อมกันในวันนี้นะครับเป็นปีจะมีสักหนนะครับที่เงินทุกมาตรการจะมาเข้าพร้อมกันในวันเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเงินเยียวยา ยี่สิบเก้า จังหวัดด้วยนะครับสำหรับกลุ่มเก็บตกผู้ที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งมีปัญหาในการผูกพร้อมเพย์แต่ตรงนี้ผมจะขอข้ามไปนะครับเพราะว่าไม่ได้แจกทั้งประเทศนะครับแล้วอีกอย่างก็คือกลุ่มที่จะได้รับในวันนี้เป็นกลุ่มเก็บตกนะครับสำหรับกลุ่มที่จะพูดถึงกลุ่มแรกนี้นะครับก็คือกลุ่มมาตรการคนละครึ่งเฟสสามนะครับซึ่งมีทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ล้านคนโดยโครงการคนละครึ่งเฟสสามนี้นะครับจะได้รับเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้แต่สามารถสะสมได้นะครับคือสะสมได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ คือวันสิ้นปีนั่นเองนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคนจะได้รับสิทธิ์ภาครัฐร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบสำหรับค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะหรือขนส่งมวลชนสาธารณะยกเว้นสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบทั้งนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนในแต่ละรอบรอบละสามเดือนหรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการเป็นวงเงินรวม เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทสำหรับมาตรการคนละครึ่งนะครับจะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย นี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับในวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับแล้วก็จะไม่มีมาอีกแล้วนะครับสำหรับโครงการต่อมานะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจำนวน สองร้อย บาทผู้ที่จะได้รับในวันนี้นะครับก็มีทั้งสิ้น สองจุดสี่ ล้านคนนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มสี่เป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะครับได้แก่ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงก็คือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนหรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้นโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้าและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สามจำนวนสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาหกเดือนวงเงินรวม สามพัน ล้านบาทกลุ่มนี้ก็เตรียมตัวนะครับรัฐบาลกำลังเล็งให้กลุ่มนี้ลงทะเบียนบัตรคนจนอยู่นะครับเรียกว่าถ้าพวกท่านได้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับเงินเดือนละสองร้อยบาทนี้ก็จะได้แบบถาวรแล้วนะครับสำหรับมาตรการสุดท้ายที่จะได้รับในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามจำนวนสองร้อยบาทผู้ที่ได้รับเงินตามมาตรการนี้นะครับมีทั้งสิ้น สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม จำนวน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือน วงเงินรวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท สิทธิ์ตรงนี้ต่างกับสิทธิ์ร้านธงฟ้าที่ได้ สองร้อย กับ สามร้อย ทุกเดือนนะครับ เพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้บัตรคนจนสามารถไปซื้อของได้ที่ร้านธงฟ้าด้วย แล้วก็ที่ร้านคนละครึ่ง หรือร้านเราชนะด้วยก็ได้นะครับ ส่วนสิทธิ์ธงฟ้าสามารถรูดซื้อสินค้าได้เฉพาะร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับ สิทธิ์นี้ดีกว่านะครับ คือมีร้านค้าให้ใช้มากกว่ากันเยอะนะครับ และนอกจากเงินจากสิทธิ์ของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามในวันนี้นะครับ หนึ่ง ตุลาคม ก็ยังมีเงินตามสิทธิ์ปกติของบัตรที่จะเข้าในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เช่นกันนะครับ จะมีทั้งสิ้นจำนวน สาม รายการดังนี้นะครับ ก็คือค่าโดยสารรถสาธารณะ ห้าร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือรถเมล์ขสมก และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑล ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่าโดยสารบขส หรือรถทัวร์บขส ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส และก็ยังมีค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ สิทธิ์ต่อมานะครับก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้ม ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน เดือนนี้เป็นเดือนแรกนะครับที่จะได้รับ ห้าสิบห้า บาท จากเดิมจะได้รับ สี่สิบห้า บาทนะครับ รัฐบาลอนุมัติเพิ่มให้เดือนนี้เป็นเดือนแรกนะครับ สิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด แล้วก็ยังมีค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท อันนี้เรียกง่ายๆว่าสิทธิ์ธงฟ้านั่นเองนะครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ วงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนอกจากเงินเข้าในวันที่หนึ่งตุลาแล้วนะครับก็ยังมีเงินเข้าบัตรคนจนในวันที่สิบแปดตุลาคมอีกจำนวนสองรายการสองรายการนี้คอรอมอเพิ่มวงเงินให้นะครับแล้วก็ขยายเวลามาตรการออกไปอีกหนึ่งปีนะครับเป็นวงเงินค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะครับซึ่งค่าน้ำค่าไฟนี้จะมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เงินเข้าคือในวันที่สิบแปดตุลาคมหกสี่นะครับก็คือถ้าท่านจะได้เงินในวันที่สิบแปดตุลาคมท่านต้องทำให้เข้าเงื่อนไขในเดือนกันยายนให้เรียบร้อยนะครับก็คือท่านต้องใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแล้วท่านก็ต้องใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทเมื่อผ่านเงื่อนไขแล้วท่านก็จะได้เงินในวันที่สิบแปดตุลาคมหกสี่ซึ่งเป็นกติกาเก่านะครับและในส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของเงื่อนไขที่ท่านต้องทำตามในเดือนตุลาคมนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไปรับเงินในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่สรุปอีกทีนะครับก็คือในวันที่สิบแปดตุลาท่านจะได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงินมันอยู่ที่ว่าท่านเข้าเงื่อนไขในเดือนกันยายนหรือไม่นะครับแต่ในเดือนตุลาคมท่านต้องทำตามเงื่อนไขของกติกาใหม่แล้วนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไปรับเงินตามวงเงินใหม่นี้นะครับในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟนี้เวลาท่านจะได้รับเงินท่านจะได้รับช้าไปหนึ่งเดือนนะครับสิทธิ์ตามกติกาใหม่นี้นะครับจะเริ่มในเดือนตุลาคมท่านก็จะได้รับครั้งแรกในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับกติกาใหม่ของค่าน้ำค่าไฟมีดังนี้นะครับค่าน้ำฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและใช้น้ำประปาในรอบเดือนตุลาคมดังนี้ก็คือท่านจะได้สิทธิ์ค่าน้ำฟรีในกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนตรงนี้จะเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทตรงนี้ท่านต้องชำระด้วยตนเองนะครับชำระเฉพาะส่วนที่เกินหนึ่งร้อยนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านจะได้รับหนึ่งร้อยบาทฟรีนะครับตรงนี้แล้วส่วนที่เกินห้าสิบบาทท่านต้องจ่ายเองนะครับถ้าเป็นกติกาเดิมท่านต้องจ่ายเองทั้งหมดเพราะว่ามันเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่กติกาใหม่นี้ส่วนที่เกินหนึ่งร้อยแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทท่านยังอยู่ในโปรโมชั่นยังได้ฟรีหนึ่งร้อยนะครับแต่ท่านต้องจ่ายส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทเป็นต้นไปถ้ามันไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับหรือถ้าท่านใช้น้ำสามร้อยบาทท่านก็จะได้รับฟรีหนึ่งร้อยบาทอีกสองร้อยบาทที่เกินมาท่านก็ต้องจ่ายเองแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับท่านก็ยังได้ฟรีหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นของเดิมนี้ท่านไม่ได้อะไรเลยนะครับเรียกว่าถ้าเกินหนึ่งร้อยเมื่อไหร่คือศูนย์บาทนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็คือถ้าท่านใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ท่านจะใช้เกินหนึ่งร้อยก็ยังปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาทเป็นต้นไปนี้คือไม่ปลอดภัยแล้วนะครับท่านต้องจ่ายเต็มนะครับเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้ กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ ท่านต้องทำตามกติกาใหม่ให้สำเร็จซะก่อนนะครับ เงินถึงจะเข้าในเดือนพฤศจิกายน ค่าไฟก็เช่นกันนะครับ กติกาเปลี่ยนพอสมควร รายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือจะได้ค่าไฟฟรีจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้ และสะสมได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนตุลาคมดังนี้ จะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน ตรงนี้คือสิทธิ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็จะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท หากใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด สำหรับค่าไฟไม่ต้องไปจำอะไรมากให้วุ่นวายนะครับ ท่านจำว่า สามร้อยสิบห้า บาทพอนะครับ ก็คือถ้าท่านใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะได้ใช้ไฟฟรีทั้งหมดเลย แต่ค่าไฟที่ท่านได้นี่คือค่าไฟที่ท่านใช้ไปนะครับ ท่านใช้ไป สองร้อย ท่านก็จะได้ฟรี สองร้อย ท่านจ่ายไป สามร้อย ท่านก็จะได้ฟรี สามร้อย แต่ถ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาทไปนะครับ ท่านก็ต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมด บาทเดียวก็ไม่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นค่าไฟนี้จำง่ายนิดเดียวนะครับ อย่าให้เกิน สามร้อยสิบห้า เงื่อนไขการใช้ไฟจะง่ายกว่าเงื่อนไขการใช้น้ำนะครับ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าไฟนี้ก็เหมือนค่าน้ำนะครับ คือท่านเริ่มทำตามเงื่อนไขในเดือนตุลาคมได้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไปรับเงินก้อนแรกของวงเงินใหม่นี้นะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ มันจะต้องรับช้ากว่ากันไป หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ มีเงินเข้าจำนวน หนึ่ง รายการ วงเงินนี้ก็คอรอมอเพิ่งจะให้มาอีก หนึ่ง ปีนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาททุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน